สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ วรรณกรรมเยาวชน นับว่าเป็นอีกหนึ่งของหมวดหมู่หนังสือที่น่าสนใจ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เยาวชนอ่านเท่านั้น แต่หลายสิ่งที่สอดแทรกอยู่ในวรรณกรรมเยาวชนล้วนแล้วแต่ชวนให้ผู้ใหญ่อย่างเราหวนคิดตามอยู่เสมอ สำหรับสัปดาห์นี้พี่พร้อมจึงนำหนังสือในหัวข้อ วรรณกรรมเยาวชน มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านไปด้วยกันค่ะ สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำ จักรกลของหัวใจ โดย มาซิเยอร์ มาเธียส ค่ะ วรรณกรรมฝรั่งเศส เรื่องราวของแจ็ค เด็กหนุ่มที่เกิดในวันที่หนาวเหน็บที่สุดในโลก เขาเกิดมาพร้อมกับหัวใจที่แข็งเป็นน้ำแข็ง จนทำให้ต้องใช้นาฬิกานกกุ๊กกูมาแทนที่หัวใจของเขา ทำให้หัวใจของแจ็คเป็นหัวใจจักรกล การมีหัวใจจักรกลก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นัก แต่ข้อเสียของมันคือมันช่างเปราะบาง และไม่สามารถรองรับอารมณ์ที่รุนแรงได้ เมื่อใดที่แจ็ครู้สึกโกรธหรือรู้สึกรักอย่างสุดหัวใจ หัวใจของแจ็คมีสิทธิ์แตกได้ เรื่องราวทั้งน่าลุ้นและน่าเป็นห่วง เมื่อแจ็คได้มาพบเจอกับเด็กสาวที่ทำให้เขาตกหลุมรัก เขาต้องใช้หัวใจอย่างระมัดระวังได้อย่างไร และแจ็คจะทำอย่างไรดี เมื่อความรักที่ช่างสวยงามกลายมาเป็นภัยให้กับหัวใจจักรกลของเขา อีกทั้งจะได้เพลิดเพลินไปกับแจ็คผู้มากล้นไปด้วยจินตนาการ และความโรแมนติกของความรักในวัยเยาว์ที่น่าเอาใจช่วยค่ะ สำหรับเล่มถัดมาพี่พร้อมขอแนะนำ เมื่อบรรดานางฟ้าพักผ่อน โดย อารัมสดัม มารีนาค่ะ เด็กๆหลายคนก็คงจะเชื่อเรื่องการมีนางฟ้าประจำตัวเป็นของตัวเอง นางฟ้าที่คอยปกป้องและดูแลเราไม่ให้เจอเรื่องร้ายๆ คอยช่วยเหลือและบรรเทาให้เรื่องยากๆผ่านไปโดยง่าย แต่หนังสือเล่มนี้ให้แง่คิดเกี่ยวกับนางฟ้าประจำตัวที่แตกต่างออกไป เหล่าบรรดานางฟ้าประจำตัวที่ต้องคอยดูแลรับผิดชอบการกระทำของเรานั้น ต่างก็มีภาระหน้าที่ที่สำคัญและยิ่งใหญ่มากกว่าการมาคอยรับผิดชอบการกระทำของเด็กๆ หากเด็กๆรู้หน้าที่ของตัวเอง พึงระมัดระวังตัว ไม่ละเลยในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบ วันนั้นนางฟ้าก็อาจจะมีงานที่ลดลง และได้มีเวลาเหลือเฟือไปทำอย่างอื่น หรือช่วยคนอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่า เช่น นางฟ้าอาจจะบินไปช่วยคนอื่นจากพายุ แผ่นดินไหว ดินถล่ม เราที่ไม่ได้ประสบปัญหาที่หนักหนาแบบนั้น ก็ควรจะรู้หน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องและเหมาะสมมากที่สุด หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีเนื้อหาที่แฟนตาซี ไม่ได้มีนางฟ้ามาโบยบิน แต่เป็นเรื่องราวของเด็กๆ บรรยากาศในโรงเรียน การเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของตนเอง ที่อ่านสนุกและเพลิดเพลินไปกับจินตนาการค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจแล้วมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆท่านใดสนใจอ่านหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะไปเสาะหาหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านไปด้วยกันค่ะ